อ๋อถุงทองใส่เสื้อรูปหัวใจด้วยอะ ถุงทองใส่เสื้อรูปหัวใจด้วยมาเที่ยว park นู่นป๊าป๊าอยู่กับทองแท้อยู่ตรงนู้นนู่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 นอยู่ไกลเลย โอ้พาถุงทองมาเที่ยว park วันนี้น่ะเหนื่อยหอบแฮกๆเลย park อยู่หลังบ้านเราเอง park กว้างใหญ่มากค่ะทุกคนดูสิ อยู่หลังบ้านเราเองเดินมาสองสามนาทีก็ถึง park แล้วเนี่ย วันนี้ว่างก็เลยพาหมามาเดินเล่นพาหมากับคนแก่ <laughs> พาหมากับคนแก่มาเดินเล่น <laughs> เห็นไหมเดี๋ยวเดินไปตรงนี้ก็จะโผล่ไปตรงไปบ้านเราพอดีบ้านเราใกล้ๆ park ค่ะทุกคน เดี๋ยววันหลังเราจะมาบาร์บีคิวเอาอาหารมาปูเสื่อนั่งกินค่ะอยู่ตรงนี้เอง park หลังบ้านเราเองเนาะถุงทองเนาะเออถุงทองชอบ ถุงทองชอบจังเลยเออ นู่นมีคนแก่กับเด็กอยู่ตรงโน้นค่ะทุกคน นู่น <laughs> คนแก่กับเด็ก <laughs> มานั่งทอดอารมณ์อยู่ใน park <laughs> โอ้ ทองแท้จะอยู่กับป๊าป๊าเหรอลูกอุ้ยหุ่นหนักหุ่นหนักหุ่นหนักรักป๊าป๊าแท้เอ้ยลืมยายแล้วเออทองแท้ลืมยายแล้วโอ้ ทองแท้คนสวยโอ้รูปนี้ทั้งหล่อทั้งสวยเลยเว้ยเฮ้ยเออสวยจังเลยเออได้นั่งตักป๊าป๊าแล้วลืมยายเลยเหรอดูหน้าคนลืมยายหน่อยที่ เฮ้ยดูพี่ถุงทองร้องแง่งๆแหละเดี๋ยวแม่ไปหาพี่ถุงทองก่อน เออพี่ถุงทองโดนทิ้งเหรอ พี่ถุงทองโดนทิ้ง ใครวะมาทิ้งพี่ถุงทอง หมาถูกทิ้งน่าสงสารตังเลยหมาถูกทิ้ง น่าสงสารตังเลยหมาถูกทิ้งเหรอหมาถูกทิ้งเฮ้ยอีหมา